ในยุคทรัมป์ 2.0 นะคะ ปรากฏว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ได้มีการลงนามในคำสั่งหลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นการยุบกระทรวงศึกษาธิการ แบนวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทยค่ะ รวมไปถึงอีก 41 ประเทศ แล้วก็มีการสั่งให้ยุติสถานี Voice of America ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร ให้เริ่มขั้นตอนการยุบกระทรวงศึกษาธิการ โดยนางลินดาแม็กเมน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนสุดท้าย จะใช้อำนาจทั้งหมดที่มีอยู่ตามกฎหมาย ในการส่งคืนอำนาจกลับไปให้แต่ละรัฐบริหารจัดการเองค่ะ ขณะที่ทางด้านนายมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่า รัฐบาลวอชิงตันใช้มาตรการในการจำกัดและควบคุมด้านวีซ่าต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทย ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม กับกระบวนการส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับประเทศจีนนอกจากนี้รัฐบาลวอชิงตันกำลังพิจารณาออกมาตรการจำกัดการเดินทางเข้าสู่สหรัฐของพลเมืองอย่างน้อย 41 ประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีรายงานว่าทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารให้ยุติการมอบงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสถานี Voice of America หรือว่าวิทยุเสียงอเมริกาค่ะโดยมีเหตุผลนะคะว่าเป็นสื่อมวลชนซ้ายจัดและมีแนวคิดต่อต้านทรัมป์ซึ่งทำให้ทางด้านผู้อำนวยการ VOA ค่ะ ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้บุคลากรราวๆ 1,300 คนของสถานี อยู่ในสถานะหยุดงานอย่างไม่มีกำหนด รวมไปถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งฝ่ายบริหารของทรัมป์ว่าทำให้ VOA ไม่สามารถเดินหน้าภารกิจสำคัญในทางสื่อมวลชนได้ค่ะ คุณผู้ชมคะจากนโยบายต่างๆของทรัมป์นะคะทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายเขามีการแสดงความกังวลว่ามันอาจจะนำไปสู่ยุคเผด็จการของสหรัฐหรือไม่ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปวิเคราะห์เรื่องนี้กับคุณจิราวุฒิกนกอาจผู้เชี่ยวชาญการเมืองสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งสวัสดีครับคุณสตางค์แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะคุณจูดคะตอนนี้จากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยเขากังวลว่าการใช้อำนาจของทรัมป์มันจะนำไปสู่การผลักดันให้อเมริกาเนี่ยเป็นระบอบเผด็จการหรือไม่คะคุณจูดมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลจริงๆนะครับเพราะว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่โชว์อย่างชัดเจนฮะว่าเขามีความชื่นชอบในประเทศที่ใช้ระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จนะครับถ้าสังเกตนะฮะตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะมีการแสดงความชื่นชอบอำนาจที่ปูตินหรือว่าสีจิ้นผิงเนี่ยมีอยู่ในมือเสมอนะครับแม้กระทั่ง คิมจองอึนของเกาหลีเหนือนะครับ ที่เขาตอนแรกๆเนี่ยพยายามไป คบหาสมาคมด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเขามีความรู้สึกว่าชอบในอำนาจเบ็ดเสร็จอันนั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นนะฮะ การกระทำของเขาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็บ่งชี้ไปในทางนั้นจริงๆนะครับไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ทรัมป์ 1.0 นะฮะเราพูดถึงทรัมป์ 2.0 ซึ่งเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในอำนาจเพียงแค่ 2-3 เดือนนะครับแต่การกระทำของเขาหลายๆอย่างมันบ่งชี้ไปทางนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะว่าเป็นข้อๆว่ามีอะไรบ้างนะฮะประมาณ4ข้อนะครับ
ครับ
ข้อแรกเลยนะฮะถ้าพวกเราจำกันได้เนี่ยช่วงเลือกตั้งนะฮะตอนหาเสียงนะครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่ม Project 2025 ซึ่งเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่มีความชื่นชอบและก็สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีการคาดการณ์ด้วยซ้ำว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนสนับสนุนกลุ่มนี้อยู่เบื้องหลังนะครับ Project 2025 นะครับมีการวาง outline ออกมาชัดเจนแล้วครับว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยที่จะขึ้นมามีอำนาจ จะมีการทำอะไรบ้างนะฮะ สิ่งที่ น่าจับตามากก็คือ แผนอันหนึ่งก็คือแผนการรวบอำนาจไว้กับ Executive Branch นะครับหรือว่าขาที่เป็นขารัฐบาลนะครับคำว่า Executive Branch ของอเมริกาเนี่ยก็หมายถึงว่าอย่างที่เราพอจะทราบกันนะฮะว่าระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ยมันจะประกอบด้วย3ขานะครับก็คือขา รัฐบาลขา สภานะครับแล้วก็ขาสุดท้ายก็คือศาลสถิตยุติธรรมนะครับ
ครับ
ทาง ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันจะเดินไปได้ถ้า3ขานี้เป็นอิสระจากกันและมีการตรวจสอบนะฮะถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะทรัมป์เนี่ยมีความชื่นชอบที่จะให้อำนาจต่างๆเนี่ยโดนดึงออกมาจากอีก2ขานะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ให้มาอยู่ขาเดียวคือขารัฐบาลนะครับซึ่ง Project 2025 ก็เขียนออกมาชัดเจนฮะว่านั่นคือแผนที่จะเดินไปเมื่อทรัมป์ขึ้นมามีอำนาจนะฮะ แล้วอันที่2เนี่ยก็ชัดเจนว่าโปรเจกต์อันนี้ก็บอกว่าจะมีการพยายามกำจัดข้าราชการนะฮะที่ไม่ได้มี
อืม
ความสามารถในการดำเนินนโยบายหรือพูดตรงๆก็คือเข้าข้าง ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับและจะเปลี่ยนเอาข้าราชการเหล่านี้ เอาคนที่ฝ่ายการเมืองนี้แต่งตั้งเข้าไปแทนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขียนออกมาชัดเจนในโปรเจกต์ 2025 ก่อนที่ทรัมป์จะชนะเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า สิ่งต่างๆที่เขียนไว้เนี่ยตอนนี้มันก็เป็นจริงขึ้นมาทีละเรื่องสองเรื่องแล้วฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยก็ ค่อยๆทำนะฮะก็อย่างที่ตะกี้ได้บอกไปนะฮะว่า เขาเพิ่งเซ็นยุบกระทรวงศึกษานะฮะกระทรวงศึกษาเนี่ยโอเคมันของอเมริกาเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะฮะ ข้อดีก็คือมันจะทำให้ระบบ ความยุติธรรมของอเมริกาเนี่ย มันจะมีอยู่ก็คือบางรัฐนะฮะอาจจะมีความอ่อนด้อยในเรื่องการให้สิทธิ์กับคนกลุ่มน้อยนะฮะนโยบายของรัฐเนี่ยบางทีมันมีการ เหยียดเชื้อชาติเหยียดผิวนะฮะรัฐบาลกลางเนี่ยจะเข้าไป กลบไอ้ตรงนี้เข้าไปชดเชยตรงนี้นะฮะเพื่อ make sure ฮะว่า คนทุกคนในอเมริกาเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงระบบการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในทางตรงข้ามเนี่ย คนที่วิจารณ์การทำงานของกระทรวงศึกษาของอเมริกาเนี่ยก็จะบอกว่าเต็มไปด้วยระบบข้าราชการที่ด้อยประสิทธิภาพทำให้การจัดสรรงบประมาณจัดสรรทรัพยากรเนี่ยอ่อนแอนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันก็เป็นมาตรการที่สุดๆจริงๆนะฮะแล้วก็ นอกจากกระทรวงศึกษาเนี่ยก็จะเห็นฮะว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ย เจ้าหน้าที่นะฮะซึ่งไม่ได้อยู่ ทางฝั่งทรัมป์นะฮะเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเป็นกลางทางการเมืองหรือมีความชัดเจนว่ามีแนวโน้ม หรือว่าถูกแต่งตั้งมาจากทางพรรคเดโมแครตก็ถูกไล่ออกเป็นว่าเล่นเลย
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันเป็นตัวชัดเจนฮะที่บ่งบอกว่ามันเป็นอันตรายต่อระบบ ตรวจสอบและถ่วงดุลของอเมริกานะครับ ก็คือในประเด็นที่2นะฮะก็ต่อเนื่องมาก็คือสิ่งที่ทำนะฮะ มันจะเป็นการกัดกร่อน สิ่งที่ เรียกว่า the rule of the law นะฮะ rule of law หรือว่ากฎแห่งกฎหมาย นะครับซึ่ง ประเทศที่ใช้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยในการปกครองนะฮะเรื่อง rule of law เนี่ยหรือกฎแห่งกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในประเทศที่ระบบประชาธิปไตยไม่สมบูรณ์หรือประเทศที่ใช้ระบบเผด็จการเนี่ยนะฮะ ก็จะเรียกว่ากฎแห่งบุคคลนะฮะ rule of man นะฮะ ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าบุคคลที่มีอำนาจเนี่ยอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจก็ทำได้อยากจะออกกฎหมายเปลี่ยนกฎหมายนะฮะยกเลิกกฎหมายก็ทำได้ตามอำเภอใจ นะฮะหรือไม่อาจจะไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นมาจากบุคคลคนเดียวนะฮะแต่เป็นคณะบุคคลก็ได้ที่รวมหัวกันนะกลุ่มอำนาจแล้วก็ทำอะไรตามอำเภอใจนะแต่ประเทศอย่างอเมริกาหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เขาทูลเอาไว้เหนือหัวเลยก็คือ rule of law นะฮะกฎแห่งกฎหมายแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีใคร จะเป็นบุคคลคนหนึ่งหรือคณะบุคคลก็ตามนะฮะมีอำนาจเหนือกว่าทุกๆอย่างในการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำลายกฎหมายอะไรก็ตามนะครับแต่การที่ทรัมป์เนี่ยไล่เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระออกไปนะฮะตลอดจนแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลซึ่งแต่งตั้งจากรัฐบาลกลางนะฮะผู้พิพากษาที่แต่งตั้งจากรัฐบาลกลางที่โดดเข้ามาขวางการที่ทรัมป์เนี่ยจะ เอาผู้อพยพเนี่ยนะฮะขนกลับไปในประเทศเวเนซุเอลานะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีการไปร้องเรียนให้บล็อกคำสั่งอันนี้นะฮะแล้วก็ผู้พิพากษาซึ่งมาจากรัฐบาลกลางนี่แหละฮะ ออกมาให้คำพิพากษาว่า จะต้องหยุด ขบวนการตรงนั้นเอาไว้ก่อนนะครับจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมไม่ใช่คิดจะขนผู้อพยพใส่เครื่องบินโยนกลับไปที่ประเทศดั้งเดิมของเขาก็ทำได้นะฮะมันมีขบวนการที่จะต้องตามในขบวนกฎหมายกว่าจะไปถึงจุดนั้นฉะนั้นเนี่ยผู้พิพากษาท่านนี้เนี่ยก็ออกมาเบรกทรัมป์เอาไว้ปรากฏว่าได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์จากทรัมป์นะฮะอย่างรุนแรงเลยจนกระทั่งมีการขู่นะฮะว่า จะ impeach นะฮะ impeach หรือมีการกล่าวโทษผู้พิพากษาคนนี้ซึ่งจะนำมาสู่การปลดผู้พิพากษาท่านนี้นะครับซึ่งในกระบวนการตามกฎหมายของอเมริกาเนี่ยนะศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยเป็นอย่างที่บอกฮะเป็นอีกหนึ่งขาที่สำคัญมากของระบอบประชาธิปไตย และปกติเนี่ยศาลที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลกลางนะฮะ จะไม่สามารถถูกไล่ออกได้จะมีเทอมก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ในความเป็นผู้พิพากษาตลอดชีวิต นะฮะ โอกาสเดียวที่จะถูกให้ออกเนี่ย ก็คือมาจากขบวนการถูกกล่าวโทษนะฮะโดยใช้สภาล่างกล่าวโทษแล้วก็ให้สภาสูงเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าสิ่งที่ถูกกล่าวโทษเนี่ยผิดหรือเปล่า ซึ่งปกติเนี่ยการ impeach หรือการกล่าวโทษลักษณะแบบนี้นะฮะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่ผู้พิพากษาท่านนั้นเนี่ยมีความผิดอย่างร้ายแรงทั้งในเชิงจริยธรรมหรือในเชิงความประพฤติเช่นไปก่อคดีอาญาเกิดขึ้นนะฮะไม่มีประธานาธิบดีคนไหนนะในก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าจะใช้ขบวนการนี้ในการไปกล่าวโทษผู้พิพากษาซึ่งแต่งตั้งจากรัฐบาลกลางมาก่อนนะอันนี้ก็ชัดเจนฮะว่าเป็นความพยายามในการกัดกร่อนกฎแห่งกฎหมาย
ครับ
the rule of law ของทรัมป์นะฮะ ข้อ3นะครับอันนี้ก็ยิ่งน่ากลัวเลยครับว่าทรัมป์เนี่ยกำลังพยายามที่จะเอาทหารเนี่ยเข้ามาจัดการในกิจการ ปกติซึ่งควรจะเป็นกิจการของเจ้าหน้าที่ทางพลเรือนนะฮะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการพรมแดนนะฮะที่ติดกับประเทศเม็กซิโกนะฮะพรมแดนอยู่ในที่อยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกของอเมริกานะฮะที่ติดกับประเทศเม็กซิโก นะฮะปกติเนี่ยการจัดการเรื่องพรมแดนจัดการกับผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ border นะฮะ border patrol นะฮะก็คือ เรียกว่าตำรวจชายแดนแล้วกันนะฮะซึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ด้านพลเรือน นะครับแต่ทรัมป์เนี่ยกำลังจะออกกฎหมายฮะว่าจะให้ทางเจ้าที่ทหารเนี่ยเข้ามาตั้งโซนทางทหาร นะซึ่งจะ buffer ระหว่างพรมแดนของประเทศเม็กซิโกกับรัฐนิวเม็กซิโกนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นการใช้ ทางทหารเข้ามาจัดการอำนาจพลเรือนเนี่ยปกติจะไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยจริงๆจังๆอย่างอเมริกานะครับ แล้วก็สุดท้ายฮะ คำพูดของทรัมป์เนี่ยนะฮะที่ออกมาในสื่อสาธารณะหลายๆอย่างเลยนะฮะมันเน้นย้ำเรื่องการแก้แค้นและเอาคืน
อืม
ตลอดเวลานะครับแทนที่จะเป็นการ เน้นย้ำว่าขบวนการทุกๆอย่างเนี่ยให้ปล่อยเป็นตามครรลองขบวนการตามกฎหมายนะฮะซึ่งปกติผู้นำ ของประเทศประชาธิปไตย จะต้องพูดแบบนี้นะฮะก็คือปล่อยให้กฎหมายเนี่ยเป็นขบวนการทำงานของมันไปนะฮะแต่ทรัมป์เนี่ยพอมีใครก็ตามเนี่ยที่ทำให้เขาไม่ชอบใจนะเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจจะมีความเห็นแตกต่างจากเขาเนี่ยเขาจะพูดในทำนอง แก้แค้นนะฮะและเอาคืนถ้ามีโอกาสนะฮะ ซึ่ง4ประการเนี่ยที่ผมกล่าวไปนะมันเป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะอยู่ในตัวของผู้นำเผด็จการนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะมีแนวโน้มที่มีพฤติกรรม4อย่างนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคนที่เป็นห่วงนะฮะว่าทรัมป์จะพยายามนำพาอเมริกาเนี่ยไปสู่ระบอบเผด็จการเนี่ยก็น่ากังวลอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ทีนี้ ผมอยากจะบอกต่อไปครับว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่กังวลเกินไปนะฮะก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ก่อตั้งมา200กว่าปีนะฮะแล้วก็วางรากฐานในการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยอย่าง เหนียวแน่นมาตั้งแต่ต้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยการที่มีประธานาธิบดีคนหนึ่งนะฮะซึ่งมีแนวโน้มชื่นชอบในการปกครองแบบเผด็จการเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถนำพาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปสู่การปกครองระบบเผด็จการได้นะฮะ มัน มีอะไรเรียกว่า ปัจจัยต่างๆในอเมริกานะฮะซึ่งจะพยายามคงเอาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันนี้อย่างเหนียวแน่นนะฮะ อันเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะสรุป3ข้อนะฮะที่เป็นความโดดเด่นของสังคมอเมริกันนะฮะก็คือ1นะสังคมอเมริกันเนี่ยยึดถือ ระบอบวิถีประชาธิปไตยอย่างเหนียวแน่นนะฮะคำว่าวิถีประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้แปลว่าแค่มีการเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะฮะแต่หมายความว่าวิธีการคิดนะฮะวิธีการทำงานวิธีการ สรรหา การแก้ปัญหานะฮะจะใช้ระบอบที่มีการมาถกเถียงกันนะมีการพูดคุยนะฮะโอเคการพูดคุยอาจจะมีการรุนแรงบ้างแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมีการเจรจาพูดคุยแล้วก็ใช้ตกลงกันใช้ ระบอบที่เห็นด้วยกันทั้งคู่นะฮะในการแก้ปัญหาแทนที่จะใช้อำนาจนะฮะในการ แก้ปัญหาหลายๆอย่างนะฮะดังนั้นเนี่ยวิถีประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ใน เลือดเนื้อเรียกว่าอยู่ในอะไร DNA ของคนอเมริกันนะฮะแล้วก็2ฮะระบอบกฎแห่งกฎหมายเนี่ยซึ่งได้รับการ
ค่ะ
สถาปนาอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่อเมริกาตั้งประเทศมา200กว่าปีนะฮะแล้วก็ระบบ ตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งหนาแน่นนะฮะอย่างที่บอกครับว่ามีอำนาจ3ขานะฮะซึ่งมีความอิสระซึ่งกันและกันแล้วก็มีองค์กรอิสระ อีกมากมายเลยซึ่งพยายามมาถ่วงดุลนะครับก็ทรัมป์ก็พยายามที่จะทำลายไอ้สามสิ่งนี้แหละฮะที่ผมบอกไปนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย หัวใจของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ที่การมีส่วนร่วม ของภาครัฐและภาคประชาชนร่วมกันนะฮะ ภาคประชาชนเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่า ระบอบมันเซตเอาไว้ดีนะฮะแต่ถ้ามีนักการเมืองพยายามมาทำลายระบอบนั้นแต่ประชาชนเนี่ยภาคประชาชน ไม่ลุกขึ้นมาเรียกร้องไม่ลุกขึ้นมา อะไรอะ พูดออกมาดังๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ รวมตัวกันต่อต้านอันนี้นะฮะมันก็มีสิทธิ์ว่าผู้นำเผด็จการเนี่ยจะสำเร็จแต่อเมริกาเนี่ยภาคประชาชน
ค่ะคุณจูด
ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็สื่อก็มีอิสระสูงนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ศาลเองเนี่ยทรัมป์ก็ไม่สามารถเข้าไปวุ่นวายอะไรได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนนะฮะว่าศาลที่มีการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีท่านก่อนๆเนี่ยนะฮะเทอมก็อยู่ตลอดชีวิตฉะนั้นเนี่ยทรัมป์ไม่มีโอกาสฮะที่จะเข้าไปมีอิทธิพลครอบงำขาที่3นะฮะก็คือขาศาลสถิตยุติธรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าความกังวลอันนี้อย่าเพิ่งไปกังวลมากเกินไปนะฮะเราก็คงต้องดูกันนะฮะว่าใน4ปีเนี่ยทรัมป์จะสามารถทำอะไรได้มากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน4ปีนี้สิ่งที่เขาทำนะฮะในการกัดกร่อนระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเกิดมีคนส่วนใหญ่ของอเมริกาเกิดเห็นด้วยขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวว่าในที่สุดเนี่ยระบอบการปกครองอเมริกาเนี่ยมันจะมีการเฉไฉ ออกจากระบอบปัจจุบันหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวฮะผมยังเชื่อฮะว่า
ค่ะ
อเมริกาเนี่ยอยู่มา200กว่าปีอเมริกาจะสามารถฝ่าวิกฤตตัวนี้นะฮะแล้วก็คงความเป็น ระบอบวิถีประชาธิปไตยได้ต่อไปครับ
ค่ะได้ค่ะคุณจูดก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ